อุ้ยสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองป่ายนะคะน้องแตงโมแซ่บเวอร์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเพิ่งกลับจากเมืองเลยนะคะ แล้วเราจะพุ่งต่อเมืองนครพนมเพื่อที่จะไปแห่พระอุปคุตหรือว่างานสักการะพระธาตุพนมประจำปี 2567 นะพี่น้องเท่าสิบเอ็ดพอคุณต่อผู้ศีลโยชีน้องตาลแล้วก็อีกหลาย ๆ คนคุณบิวตี้นนท์พี่น้องตอนนี้น้องโย ออกไปรอขึ้นเครื่องแล้วแต่ว่าโมยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ เพิ่งจะกลับจากเมืองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามไปพ้อกันที่นครพนมพี่น้องค่ะ
โซนของเรา ภาพหน้าหลังค่ะ
แอปอยู่
คนหล่อเนี่ยอันนี้คือเซตคนหล่อนะคะคนนี้นะคะ อันนี้คือเซตยังไงเซตดาอ๋อเซตคนสวยนั่งนี่กันนะคะอ้วน
เสร็จคนสวยค่ะ
สวยสุดหรือเปล่าคะเนี่ย
โย
เอาแล้วแล้วแล้วเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย เอา เอาเลย
มึงมาหากูเลย
เร็ว
ได้ไหม ได้
รู้เลยว่าคิดถึงค่ะ คิดถึงไหมคะเจเจ
โยไม่ค่ะ
ไม่คิดถึงเหรอคะ
มันเลว มันเป็นลูกที่เลวมาก
ตื่น
โอเค ลูกที่เร็วแล้วหนึ่ง
คือวันเนี้ย เจเจก็รู้สึกยินดีที่น้องโยกลับมาปังกับเราอีกรอบนึงเจเจก็ตอนแรกก็ ไม่ชวนน้องดีกว่าเพราะน้องงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญว่าโยทักมาพอดีว่า เจเจไปนครพนมไหมเจเจมาทุกปีค่ะ
จอดีใจเหมือนกันค่ะ คือ ด้วยความที่เราต่างคนต่างงานเยอะเนาะแล้วก็
โย วันนี้เจเจยิ่งวิ่งอ่ะเมืองเลยไม่ใช่ใกล้มานครพนมอีก
4 ชั่วโมงใช่ไหม
เหมือนกรุงเทพไปแถวแถวใต้อ่ะ
โหใต้เลยเหรอ
ปัตตานี <laughs> อ่า ใช่พี่แตงโมแซ่บเวอร์ไหมคะคนเสื้อดำใช่พี่แตงโมแซ่บเวอร์ไหมคะ
ใช่ค่ะไก่ย่างเขาส่วนกลางก็ยังคะ
กลับขอนแก่นบอจ้านี่เมืองที่พี่แตงโม
จ้าไปใส่นอกจ้านี่
พี่โยชิสิไปโรงแรม
ป้าตัวจริงมางามแท้ก่อน
<laughs> อันนี้เป็นพี่แตงโมนะคะเนาะ
จ้า พรุ่งนี้คนจะเยอะมากทุกคนเลยต้องมาไหว้ขอพรข้างในก่อนนะคะ
ก่อนใช่ค่ะน้องโยเพราะพรุ่งนี้คนจะแน่นมากเราจะไม่มีโอกาสแบบว่าได้ใกล้ๆแบบนี้เนาะ
ใช่คนจะแน่นไปหมดเลยทุกคนแบบเปียกเปียกมาก
พี่โย แล้วอีกอย่างคือพรุ่งนี้เราอยู่ในขบวนด้วยเราจะมาเดินตรงนี้ไม่ได้เราต้องเข้าไปนู่นค่ะ
ใช่ค่ะ
ว้า เอาไหม จะพูดอะไรก็เอาใหม่
เอาใหม่เร็วอย่า
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่องค์พระธาตุพนมนะคะซึ่ง ตอนนี้เราต้องเข้ามาสักการะก่อนเพราะพรุ่งนี้คนค่อนข้างคนหลายนะพี่น้องเราก็เข้าไปบ่ได้เพราะว่าแตงโมแคเวอร์ก็มาประมาณสัก 5-6 ปีแล้วนะที่มาตลอดเลย นะคะตอนนี้ก็น้องโยค่ะน้องโยเข้ามาขอพรก่อนเพราะพรุ่งนี้เช้า เราจะได้ร่วมขบวนการแห่นะคะแล้วก็จะได้ชมชุดสวยๆเพราะทุกปีจะมีคอนเซปต์นะคะจะดูกันว่าปีนี้เรามาในคอนเซปต์ของอะไรซานตาคลอสหรือเปล่าไม่ใช่นะคะแต่เป็นคอนเซปต์ของ
ของ
องค์หญิง
ยังไงพูด
ตอนนี้เป๊ะ
ไม่อยู่ตรงที่ทางจิ้มจุ่ม
ไม่ หายใจไม่ออก อย่าบีบคอน้องนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะแล้วก็รอน้องโยน้องตาแล้วก็ทุกๆคนหนุ่มสาวหนุ่มบ่าวสาวปานทั้งหลายแหล่มาแต่งหน้าพรุ่งนี้เจอกันตี 4ตี 3ตี 2ไป
อ๋อ ฟังธรรม เป็นผู้ดีจ้ะ
น่าเขาสงบจิตใจอยู่ แล้วเพลงอะไรดังขึ้นมึงรู้ไหม
เพลงอะไร
เมียหลวงเมียหลวง
ไม่ใช่
วันนี้ขอทวงสิ
ไม่ใช่เพลงอะไรรู้ไหม
เพลงอะไร
อยากกินขนมพี่
เพลงอะไรนะ
พี่ตันนะ
จะกินขมลง ตาไม่ตา
มาสิเราจะเล่าให้ฟัง
ลองเพลงมือนะ
บอเพิ่นนอนในห้องแล้วเพิ่นฟัง TikTok แล้วมันขึ้น feed แบบเพลงอยากกินนมครกพี่จังแล้วเพิ่นแล้วขี่มอไซค์ออกไปผ้าเฮ็ดเล็บแล้วอยู่ดีๆเพิ่นก็ร้องเพลงขึ้นมาอยากกินขนมนมพี่จัง
อ๋อ
อาหารตัวเราเป็นว่าลองมาขมดอง
เพิ่นบ่ฮู้โตได้ว่าเพิ่นร้องผิดส่วนเฮาหัวเพิ่นจังฮู้ ไหนชม finish สินี่แน่ ถูก
ปลาดุงหน้าให้นะคะ
ถูกต้องค่ะ ต้อง makeup นะคะวันนี้ ชุดหวานมาก
แล้วชุดกูล่ะ
หวานเหมือนกัน
เชิญชมสวนเพคะเสด็จน้อง สวนหลังบ้านค่ะ
หลังบ้านฉันมีอะไร
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง5 ตารางวาฉันขอย้ายมาทำเป็นร้านนวด ตอนนี้นะคะก็เริ่มไฟไหม้แล้วนะคะที่จะไปเริ่มขบวนดารานะคะ ดารานักแสดงนะคะ
ดารานักแสดงอินฟูศิลปินนักร้องไปไหมยัง เหลือเติมปาก
ไฟไหม้ขั้นสุดนะคะ
เหลือเติมปากมากแต่ว่าสวยจริงวันนี้ นี่ ลูกสาวคนแรกของบ้านนะคะ ที่เรา
พร้อมมาก
ว้ารถประจำตำแหน่ง
รถประจำตำแหน่งมาก
เมชุดกูจะแตก
มีเก้าอี้ไหมล่ะ ไม่ได้ แม่แตกจริง
น้องไม่กินเบียร์ไหน วันนี้
ไปส่งเจ๊เจ๊หน่อยมาดู
ไปส่งพี่หน่อยที่เขาสวนกวาง ตอนนี้นะคะเริ่มที่จะวุ่นวายมากแล้วก็คือ คนล้นหลามเหมือนปีที่แล้วเลยก็คือเป๊ะมากโอเคค่ะลูกคนน้อง
ถ่ายรูปกับน้องมา
ครับวันนี้ก็ในธีมนะครับ งานแห่พระอุปคุตครับในงานนมัสการพระธาตุพนมนะครับ
เรามาช่วยคุณเต่าทุกปีนะคะแล้วก็เขาพร้อมที่จะมาตลอดแบบว่าไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเรามาด้วยใจถูกไหม
มาก
ทุกคนมาร่วมกันด้วยใจนะคะคุณเต่าแล้วปีหน้าเราก็มาอีก
ใช่ ใช่ มาอีกคุณแตงโมแล้วก็คุณ
<laughs>
แล้วก็คุณบิวตี้โรส
บิวตี้โรส
นี
สวัสดีค่ะมาเอาบุญน้ำกัน
่
อาบุญน้ำกันเด้อ
มาเอาบุญน้ำกันมาสุปีบ่ส่วนกับ
โอ้ยมาแล้วเนาะมาแล้วเนาะนะครับถือว่า
และแต่งเต็มทุกปีมาก
สะพานบุญสายบุญเฮ้า
อ่ะแม่เล่า finish ปีนี้หน่อยว่ามาในคอนเซปต์อะไร
โอ้ยอันขายแพรว่ากระตองมาแบบในสุดแพรว่าแพรวาในราชสำนัก ลานช้างโบราณตามอุดมคติในยุคสมัยใหม่บอกไปด้วยวันนี้
เออ
จัดแถวเลยบิว
มาก
แม่ยังไงคะวันนี้ในฐานะที่แม่เป็น ราชี
เออราชิ
ก็วันนี้ก็ดีใจนะคะ ที่มาดูลูกน้องนะคะ
เออ สวยมาก
ตอนนี้ขบวนเราเริ่มแล้วนะคะก็คือ น้องๆและทุกๆคนก็เริ่มมาเมย์แล้วจากคนนี้เลย ดารานักแสดงนะคะ วันนี้เหนื่อยไหมคะน้องแทน วันนี้น้องๆมาดูคือแฟนคลับเยอะมากจริงๆน้องเมย์วันนี้รู้สึกว่าปลาบปลื้มคนแน่นหนามากแล้วก็แดดค่อนข้างแรงมากนะคะวันนี้
แฟนคลับก็คือมีตั้งแต่เด็กยัน
ยันผู้ใหญ่แล้วก็คนโตค่ะน้องเมย์
แล้วก็
เพื่อความหวาน
แฟนคลับตัวยงคุณแม่จำเนียนก็มา
มึงรอดูถ่ายข้างหน้าใช่
คุณแม่จำเนียนมากเข้าไปหาเร็วๆ คุณแม่จำเนียนมาก <laughs> เอาสิ
แล้วข้างหลังเป็นไงคะวันนี้
<laughs> ได้มาก
แล้วข้างหลังเป็นไง
ได้ พี่โยเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่าตอนนี้กำลัง มีเหรอตั้งจิตอธิษฐาน
<laughs> อ๋อ นี่ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
แรงศรัทธาแบบสูงมากต่อให้ร้อนเราก็จะสู้ค่ะ
นี่ ไหวไหมร้อนไหม
ร้อนแต่ไหว
<laughs> ร้อนหลังมากตอนนี้
ตอนนี้นะคะเราเดินประมาณ10 นาทีแต่ว่าแต่งตัวประมาณ4 ชั่วโมงนะคะรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ
แฟนคลับเยอะมาก
แล้วดูผู้ชายสิคะ
เลิศ
คุณโดเขาใส่รองเท้าให้ฉันด้วยนะคะ
ในเมื่อนั่งไม่ได้ก็
นอนไงคะหลัง
ปิดคลิปเลย
เรา สำหรับวันนี้นะคะยังไม่ปิดอีเมลอีดอกเราต้องไปกินข้าวเราค่อยปิดทีเดียวป้า
โอเค
มึงจะรีบปิดไปไหนกูนอนไม่ได้กูนั่งไม่ได้
แม่คะกรรมการวัดเรียกเข้า
พี่บิวเข้ามาอีก
เตตองโตแล้ว
ก็ตัวมันไม่ได้มาดู
อืม คนละ8,000เดี๋ยวเจ๊จ่ายให้ไหมล่ะ
ไม่
โอเคงั้นกลับเลย ไม่มัน ไม่เอาเร็วๆไม่เอาเร็ว ไม่เอาเร็ว
เขาดีใจเย้ ค่ะพี่น้องหลังจากที่เรากลับมาจากนครพนมนะคะเราก็มาลุยงานต่อเพราะว่าแตงโมแซ่บเวอร์ไม่เคยมีเวลาว่างนะคะเพราะฉะนั้นก็คือลุยงานต่อหลังจากที่กลับมาจากนครพนมสรุปว่าทุกคน happy มากเราอาจจะไม่ได้ถ่ายช่วงหลายๆตอนเพราะว่าเขา
มันยุ่งมันยุ่ง
มันยุ่งเขาค่าแบบ เขาค่าขับรถขับล่ามาหลายๆหม่องหลายๆบอลแล้วมีงานต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
แล้วก็ หลงทางฉ่ำ
แล้วก็หลงทางเป็น100 กิโลคือแบบ แล้วเหนื่อยมากตอนหลงทางดิฉันไปถึงบ้านลุงพลป้าแตนนะคะ ซึ่งดิฉันก็งงอยู่ ตื่นมาอีกทีนึงก็เกิดการ
ภูเหล็กไฟ
งงมากที่จะต้องขึ้นไปอยู่บนภูเขา100 กว่ากิโลดิฉันรู้สึกว่าอ๋อ นี่ฉันหลงทางนครพนมหรือ ขอบคุณค่ะ สรุปว่าทุกคนอ่ะปลาบปลื้มปิติมากทุกคนมาด้วยใจไม่เอาเงินเลยสักบาทหนึ่งโดยเฉพาะทีมนำคุณเต่าภูสินนะคะต้องขอบคุณคุณเต่าภูสินมากที่เชิญชวนแตงโมเซเวอร์ทุกๆปีไปเอาบุญนมัสการพระธาตุพนมเนาะก็ รู้สึกว่ามีคนมาร่วมค่อนข้างมากขึ้นคนให้ความสำคัญมากขึ้นเพราะฉะนั้นในชีวิตที่ว่าเฮาสามารถที่จะออกโปรโมทหรือว่าซอยให้คนมาทำบุญแล้วก็บอกบารมีกันต่อที่พระธาตุพนมเนาะเพราะฉะนั้นก็เราก็จะไปร่วมทุกๆปีแล้วน้องโยมีบอกแล้วว่า
ว่า
น้องโยจะกลับมาอีกค่ะ
เอาสิ ไปทุกปีเลยเหรอ
เพราะฉะนั้น เจอกันใหม่ปีหน้าที่งานนมัสการพระธาตุพนมนะคะเขาที่เฮ็ดยิ่งใหญ่ก็เก่าขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ อยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าทุกๆคนที่ยอมวิ่งหน้าวิ่งหลังก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตละกะพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วกะหาเงินหาทองมาได้ง่ายๆนะคะพี่น้องร่างกายแข็งแรงสำหรับมื้อนี้กะ สุขเสมอมาสู่มันก็เอาความเจ็บอย่าให้ความไก่อย่าให้มี เอาความดีเป็นแก่นกลางทางชีวิตเอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผล เอาคนไกลเป็นแรงใจภายในตนนี่แหละคนคุณค่าราคางาม